แอฟ ทักษอรทำบุญวันครบ 50 วันให้คุณพ่ออนุสรณ์เป็นภาพที่อบอุ่นหัวใจเป็นที่สุดเมื่อนางเอกสาวแอฟ ทักษอรพร้อมด้วยลูกสาวน้องปีใหม่และคุณย่าหมีพร้อมด้วยเครือญาติตระกูลพักสุขเจริญได้ร่วมทำบุญบำเพ็ญกุศลครบ 50 วันให้กับคุณพ่ออนุสรณ์พักสุขเจริญโดยพิธีดังกล่าวจัดขึ้นที่วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามและภาพที่ทำให้หลายคนได้ยิ้มตามไปด้วยนั่นก็คือน้องปีใหม่ช่วยคุณแม่ตักอาหารถวายพระสงฆ์และนั่งฟังพระสวดและไหว้ได้อย่างงดงามมากๆสมกับเป็นลูกสาวของแม่แอฟจริงๆเรียกว่าสาวน้อยจะอยู่ในโหมดไหนก็วางตัวได้อย่างน่ารักทั้งนี้หลังจากที่แอฟ ทักษอรได้ลงภาพของการทำบุญเชื่อว่าแฟนคลับหลายคนต่างมองหาหวานใจอย่างนนกุลชานนท์จะมาร่วมทำบุญร่วมเฟรมด้วยหรือเปล่าคาดว่าเจ้าตัวติดทำงานอยู่ต่างประเทศจึงไม่สามารถมาได้แต่ก็เป็นส่งคอมเมนต์มาให้ผ่านทางอินสตาแกรมเป็นโมเมนต์ที่อบอุ่นหัวใจที่สุดขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากสนุก .com ค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ